ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการนำเสนอมินิโปรเจกต์หนึ่งนะคะ เป็น Boost PFC Circuit นะคะโดยการทดลองเนี่ยเราจะทำในโปรแกรม PSIM ค่ะ ค่ะ Boost PFC Circuit เนี่ยจะประกอบด้วยกัน 3 ส่วนใหญ่ ๆ นะคะเป็น power stage control stage แล้วก็ sensor นะคะ เราจะเริ่มที่ power stage นะคะ power stage เนี่ยจะประกอบไปด้วยซ้ายสุดเลยนะคะ เป็น AC source จากนั้นก็จะเป็น rectifier แล้วก็จะเป็นboost PFC นะคะ ถัดมาจะเจอ C ที่ทำหน้าที่เป็น filter และ R ที่ทำหน้าที่เป็น load ค่ะ
ครับในส่วนต่อไปคือส่วนของ Control Stage นะครับ Control Stage เนี่ยก็จะมีวงจรดังนี้ เราจะใช้เซ็นเซอร์รับค่ามาจากเซ็นเซอร์ที่เราออกแบบไว้ มาผ่านค่า gain ที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็จะไปต่อที่สวิตช์ MOSFET ต่อมาจะเป็นส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ของเรามี 3 ตัว
ค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะเป็น V in sensor นะคะโดยเซนเซอร์ตัวนี้เราจะใช้ op amp ในการวัดเป็นวงจร inverter op amp นะคะค่ะ ในการคำนวณเนี่ยเราจะคำนวณหา gain จากนั้นก็จะไปคำนวณหาค่า R จากความสัมพันธ์ แล้วก็ไปเปิดตารางเลือกค่า R จากนั้นนำค่า R ที่เปิดตารางเนี่ยไปทำการตรวจสอบ power ว่าเกิน 0.5 ไหม แล้วก็นำไปเช็คว่า gain ใหม่ แล้วก็ Vmax ใหม่เนี่ยมีค่าใกล้เคียงค่าเดิมไหม ถ้าออกมาใกล้เคียงค่าเดิมเนี่ยก็คือใช้ได้เลยค่ะ
ต่อมานะครับ เป็นตัว V out sensor ครับ V out sensor เนี่ยเราจะใช้วงจร voltage divider นะครับ ในส่วนของการคำนวณเราก็จะไปหาอัตราขยายนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ความต้านทาน หลังจากนั้นเราจะไปเปิดตารางเลือกค่า R มานะครับ แล้วเอาไปเช็ค power ค่าอัตราขยายใหม่และค่า Vmax นะครับ ว่าได้ตามที่เราต้องการไหม ถ้าได้ก็แปลว่าใช้ได้ครับ ต่อมาเป็นส่วนของ I sensor ครับ I sensor เราจะใช้วงจร current transformer ครับในการออกแบบ ในส่วนการคำนวณก็คือเราจะกำหนดอัตราส่วนของหม้อแปลงคือ1ต่อ100ครับ แล้วเราก็จะหาค่า Rx อัตราขยาย หลังจากนั้นเราจะไปเปิดตารางเพื่อเลือกค่า R มาขนานให้ได้ค่า Rx ครับ แล้วเราก็จะเอาไปคำนวณค่า Imax และเช็คค่า power ใหม่ให้ได้ตามที่เราต้องการครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นการทำการทดลองนะคะ โดยการกำหนดค่า power ขึ้นมา จากนั้นก็หาค่า R แล้วก็นำค่า R ค่ะ ที่เป็นโหลดเนี่ยไปทำการทดลองว่าได้ค่าเหมือนเดิมไหม เราจะเห็นความสัมพันธ์ของหลาย ๆ ค่านะคะ โดยค่าที่เราจะหยิบมาพูดเนี่ย คือค่า power factor และก็ power input ค่ะ power factor หรือตัวประกอบกำลังไฟฟ้าเนี่ย ยิ่งเข้าใกล้หนึ่งยิ่งดีนะคะเราจะนำไปเปรียบเทียบกับการบ้านในสัปดาห์ที่ 6 นะคะ จะเห็นได้ว่ามินิโปรเจกต์หนึ่งที่เราออกแบบเองเนี่ยแนวโน้มกราฟน่ะเหมือนกับ week 6เลยค่ะ แต่ว่าค่าที่เราออกแบบเองอ่ะมีค่าเข้าใกล้หนึ่งมากกว่า ซึ่งหมายความว่าดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วค่าต่อไปที่เราสนใจเนี่ยคือ THD ค่ะ คือ total harmonic distortion นะคะ เป็นค่าที่บอกว่าในระบบมี harmonic มากน้อยแค่ไหน ค่า harmonic นะคะ ถ้าเกิดมายิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ เราเอาน้อยกว่า 5%นะคะ ก็จะเห็นได้อีกว่าในมินิโปรเจกต์เนี่ยมีค่าน้อยกว่าการบ้านค่ะ
ครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ รายงานนี้จะทำโดยปาริตาโนรีวงศ์และรัชชานนท์ผลมาครับ ขอบคุณครับ